สวัสดีครับผม เอฟ ซี ผู้มีพระคุณกับ Pormodtanoy ทุกท่านนะครับ บางครั้งบางท่านบอกว่า สามร้อยห้าสิบ บาท มันคือเศษเงิน แต่บางท่านบอกว่า สามร้อยห้าสิบ บาท มันคือชีวิตทั้งชีวิตกินมาม่าได้ทั้งเดือน <laughs> โอเคเนาะนะครับฉะนั้น สามร้อยห้าสิบ บาท คุณค่ามันต่างกันที่คนใช้นะครับ แล้วก็คุณค่ามันต่างคนที่หวงแหน ฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยสามร้อยห้าสิบ บาท มันมีค่ามหาศาลนะครับ ผมจะตอบแทนแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ บาทหนึ่งก็มีค่าสำหรับผม เพราะว่าจะซื้อน้ำแข็งมี สี่ บาทขาดบาทหนึ่งซื้อไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่ะทีนี้ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ อธิบายในส่วนของ ร้านค้าออนไลน์นะร้านค้าไม่ใช่ไม่ใช่ร้านค้าออนไลน์ขอโทษอธิบายในส่วนของการสร้างสื่อการสอนนะครับไปละเลือเถอะละสร้างสื่อการสอนนะครับไม่นานนิดเดียวนะครับไม่ถึง สาม นาทีเนาะนะครับเมื่อท่านดาวน์โหลดโคท่านดาวน์โหลดโฟลเดอร์มาทั้งโฟลเดอร์นะครับใช้ตัวดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะมีอยู่สอง สองส่วนใหญ่ๆเนาะก็คือในส่วนของ Data Sheet และก็ในส่วนของสไลด์นะครับสไลด์เนี่ยนะครับผมว่ารูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบอ่ามันเป็นรูปแบบเดิมๆเนาะไม่สวยงามอาจจะดีไซน์แบบเดิมท่านสามารถดีไซน์ใหม่ได้เนาะสามารถดีไซน์ใหม่ได้แต่ตรงนี้เนี่ยดีไซน์ไว้ตั้งแต่สมัยนู้นนะครับต้องบอกต้นโค้ดจริงๆเป็นของท่านอาจารย์ครูสมพงษ์แล้วก็ท่านอาจารย์วิรัตเอ้ยของท่านอาจารย์พิพัฒน์นะครับนี่แต่ว่าฉะนั้นเนี่ยการรายงานการสอนเนี่ยเราบางทีเราอาจจะใส่เป็นลักษณะของ เอ สี่ ถูกไหมนะครับรายงานมาเป็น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  wording อะไรเป็นข้อความมากกว่ารูปภาพในปัจจุบันเนาะแล้วก็อาจจะมีแปะรูปภาพไปท่านก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องเอาตามรูปแบบนี้นะครับท่านมาแก้ไขในสไลด์แล้วก็เพิ่ม input object เข้าไปในส่วนของโค้ดนะครับแค่นั้นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของชีตก่อนนะครับสิ่งที่เราจะต้องแก้คืออะไร <coughs> เราเปิดชีตมานะครับสิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวคลิก ฟึบ ตรงนี้มีแจ้งเทเลกรรมเนาะ โอเค เปิดชีตมาครับ เปิด Apps Script ขึ้นมาฉะนั้นผมไม่ได้บอกอะไรมากนะผมจะบอกแค่ว่านะครับในสำหรับตรงนี้เนาะท่านเพราะว่ามันไม่ได้มีแก้ไขอะไรมากนะครับสำหรับท่านบางท่านอาจจะ error อยู่นะถ้าอาจารย์ error เนาะสมมติว่าอาจารย์ท่านครูท่านแจ้งมาแล้วแหละนะครับเมื่อวานนะครับท่านบอกว่าโค้ด error ผมเข้าใจว่าโค้ด error นี่น่าจะเป็นในส่วนของลักษณะของ โฟลเดอร์ picture โฟลเดอร์ พี ดี เอฟ เหล่านี้ท่านต้องแชร์นะครับถ้าท่านไว้ในได้แชร์มันแชร์อยู่แล้วแต่ท่านไม่ได้ไว้ในได้แชร์เนี่ยมันจะถูกปิดไว้ก่อนเนาะนะครับฉะนั้นคลิกที่รูปเครื่องหมายคนนะครับแล้วก็เลือกตัวนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์เนาะนะครับสำหรับโฟลเดอร์นี่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แชร์เนี่ยข้อมูลไม่สามารถวิ่งเข้ามาตรงนี้ได้นะครับโอเคละนะครับไปดูที่โค้ดต่อนะครับโค้ดฉะนั้นโค้ดเนี่ยท่านจะสังเกตว่าโค้ดของผมเนี่ยมีส่วนสองส่วนเนาะก็คือ index แล้วก็ index หนึ่งฉะนั้น index หนึ่งกับ index กับ index หนึ่งคืออะไรก็คือ index ผมมีการปรับแก้ไว้แบบท่านอาจจะไม่ต้องไปเสียเวลาแก้เยอะเนาะท่านจะเลือกใช้แบบไหนในกรณีถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้แก้เพิ่มเติมในส่วนของรูปแบบของสไลด์พวกนี้นะครับถ้าไม่ถ้าไม่แก้เพิ่มเติมเนาะเอาแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะดูในส่วนของ index สองตัวนี้ได้เลยอ่ะลองดูว่า index ตัวแรกคืออะไรนะครับ index ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวแรกอยู่แล้วนะครับก็คือ index ในส่วนของ code จด จี เอส ใช่ไหมก็คือเรียกหา index อยู่แล้วฉะนั้นเราเอา ไอ ดี นะครับเรา ไอ ดี folder เก็บรูปภาพมาใส่ก่อนนะครับก็คือตัวนี้ ไอ ดี picture เนาะ ไอ ดี picture เข้ามาใส่นะครับตรงนี้แชร์เรียบร้อยแล้วครับผมแชร์แล้วเมื่อกี้เนาะอ่าโอเคคัดลอกมาเลยนะครับคัดลอกแล้วก็มาวางในส่วนของ ฟังก์ชันอะไรในส่วนของ var folder ไอ ดี นะครับลงไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาดูนะครับแล้วก็ในส่วนของโทเค็น Telegram นะครับท่านมีโทเค็น Telegram ไหมอ่าผมจะลองโทเค็น Telegram ผมมาใส่นะครับโอเคผมก็จะเปิด Telegram ผมนะครับปึ๊บ โอเค เอา Telegram มาใส่ก่อนเอาโทเค็นมาใส่ก่อนนะครับโทเค็น Telegram ว่างนะครับวางปึ้ง ชึบแล้วก็เอา ไอ ดี Chat ไอ ดี ของ Telegram มาใส่นะครับ ก็ คลุมดำไปนะครับลบทิ้งนั่นแหละครับแล้วก็วางทับไปเลยก็ได้ครับคลิกขวาแล้วก็เพจลงไปนะครับถ้าไม่ต้องเอา Telegram ของผมนะครับถ้าไม่ต้องแจ้งมาที่ผมก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้มันของผมเนาะถ้าไปสร้างเอาใหม่นะครับง่ายนิดเดียวนะครับดูที่มีตอนนี้มีคนแชร์ไปเยอะมากมายโอเคนะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือ sheet ไอ ดี นะครับตัวนี้มันก็จะสามารถในการสร้างสไลด์แล้วเนาะงั้นเราเอา sheet ไอ ดี มาใส่ด้วยนะครับก็คือมาที่ Data Sheet นะครับแล้วก็เอา ไอ ดี นะครับเอา ไอ ดี มาใส่คลิกขวาคัดลอกนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น sheet ไอ ดี นะครับ ชื่อชีตเราตั้งชื่อเป็นชีตหนึ่งชีตอยู่แล้วนะครับไม่ได้แก้ไขอะไรเนาะของชีตนี้นะครับก็ชีตอยู่แล้วนะครับ Data โอเคนะครับแล้วต่อมาก็เป็น template ไอ ดี นั่นก็คือตัวนี้เนาะนะครับ template ไอ ดี อันนี้แชร์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคแล้วก็เอา ไอ ดี มานะครับ มาถึง K นะครับคัดลอกคลิกขวา แล้วก็กลับมาที่โค้ดนะครับแล้วก็มาที่ template ไอ ดี แล้วจะเก็บ พี ดี เอฟ ไฟล์ไว้ไหนล่ะนะครับเราก็มาที่โฟลเดอร์นะครับแล้วก็มาที่โฟลเดอร์หลักก่อนว่า พี ดี เอฟ ไฟล์เราจะเก็บตรงนี้นะแล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ พี ดี เอฟ ไฟล์ซึ่งแชร์เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเพื่อที่จะเอา ไอ ดี ตรงสุดท้ายนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นมาเนาะคลิกขวาแล้วก็คัดลอกไปนะครับแล้วก็ไปวางในส่วนของโฟลเดอร์ ไอ ดี นะครับไอ้โค้ดเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองทำให้เป็นแบบฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น แบบฟอร์มตอนนี้ผมทำให้องค์กรก็จะเป็นแบบฟอร์มอขอทุนสนับสนุนงานวิจัยระดับปริญญาบัณฑิตศึกษาอะไรเงี้ยนะครับน่าจะการทำเดี๋ยวน่าจะติดตั้งได้หลังจากเนี่ยครับเปิดเปิดภาคเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แล้วยื่นได้แล้วนะครับสำหรับนักศึกษานะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนของอื่นตัวอื่นไม่ต้องมีแล้วมั้งครับเนาะนะครับไม่ได้แก้ไขแล้วตัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับโอเค ทีนี้เราเรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกมายังไง มาที่สีฟ้าทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับโอเคแล้วก็ ทำให้ใช้งานได้ไปนะ ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ อีเมล Advanced ไฟล์อนุญาต นะครับแล้วก็เราจะดูที่ ยู อาร์ แอล นะครับ exec เราจะดูหน้าเว็บก่อนแล้วจะดูว่า index หนึ่งกับ index กับ index หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอ่า index index ตรงๆนะ index ตัวนี้นะครับอ่าเราได้มาแล้วนะครับตรงนี้ท่านสามารถไปเปลี่ยนแก้ไขของท่านเองได้เนาะภาพตัวนี้คือภาพตัวไหนนะครับภาพตัวนี้คือภาพที่ท่านสามารถจะเปลี่ยนได้ก็คือตรงนี้นะครับอ่าผมใส่ไว้ตรงนี้นะอ่ามันคือภาพนี้เนาะนี่มันคือภาพนี้นะครับ โอเคนะครับท่านก็สามารถที่เอาภาพใหม่เข้ามาได้อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเอาภาพใหม่เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนภาพดูเนาะ นะครับทีนี้เอาเรามาดูว่าตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของรายงานการสอนละเราสามารถใช้ได้ตรวจสอบข้อมูลดูซินะครับอ่าดึงชีตมาไหมดึงชีตมาเรียบร้อยนะครับหน้าแรกชึบอ่า ทีนี้เราจะดูว่าไอ้ที่มันต่างกันจากโฟลเดอร์หนึ่งเราไปใช้ index หนึ่งกับ index สองต่างกันยังไงนะครับอันนี้ index เฉยๆแล้วก็ index หนึ่งเนาะมันต่างกันตรงอย่างนี้ครับอ่าใน index สองใน index ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือไอ้ตรงเนี้ยผมสามารถท่านสามารถที่จะบอกว่าท่านสามารถที่จะเลือกได้ หรือพิมพ์ก็ได้ครับ อ่าเห็นไหมเอออันนี้อันนี้เนาะแต่ว่าเราเรามาเพิ่ม placeholder เพิ่มเติมดีกว่านะ placeholder บอกว่าเลือกหรือพิมพ์อ่ะจริงๆไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้นะครับคนที่กรอกนี่ฉลาดทุกคนเลย <laughs> เห็นไหมเลือกอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอะไรเงี้ยเนาะระดับหนึ่งซึ่งก็อยู่ในส่วนของ data sheet ใช่ไหมครับในส่วนของ list ใน data sheet นี่แหละว่าอ่านะครับครูนี้ประจำชั้นไหนอ่าครูนี้ประจำชั้นไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ subject มีวิชาอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะดึงข้อมูลจากตรงนี้มานะครับฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นเกณฑ์ก็แล้วกันนะครับตัวนี้ว่าถ้าตัวนี้เป็นเกณฑ์ทุกท่านจะได้ง่ายขึ้นเนาะในการเลือกแล้วก็พิมพ์ด้วย แต่ถ้าบังคับนะสมมติเนาะแต่ถ้าบังคับเลย บังคับเลยก็ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชัน index หนึ่งอ่าลองลองใส่ index หนึ่งเข้าไปดูนะครับอ่า index หนึ่งเนาะคุณครูลองดูเนาะ index หนึ่งนะครับยังเป็นชีตเหมือนกันนะครับชีตเดียวกันอยู่เลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะยกเว้นอ่าเราเปลี่ยนที่ที่อ่า index นะครับโค้ด จี เอส นี่ตัวเดียวกันลองบันทึกเนาะ แล้วเราลองดูว่าในส่วนของ index หนึ่งนะครับมาทดสอบใช้งานเมนูสุดท้ายดูนะครับ เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าเป็น index หนึ่งมันจะเป็นยังไงเนาะ index หนึ่งจะเป็นลักษณะของการบังคับเลยเนาะไม่ไม่ให้เลือกเนาะถ้าครูก็มีวิชาบังคับแล้วอ่าบังคับครูเลยนะครับต้องเลือกเท่านั้นอ่าพิมพ์ไม่ได้นะต้องเลือกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องเลือกก่อนนะถึงจะมาเนาะครูอุดมครูอุดมห้องไหนห้องอนุบาลสองใช่ไหมลองดูก็ได้ครับครูอุดมห้องอะไรนะครับห้องอนุบาลสองนะครับครูอุดมเนี่ยอนุบาลสองเออเห็นไหมครับมันเป็นลักษณะของ Data List สองระดับเนาะสองระดับก็เลือกแล้วก็ดึงมาข้อมูลมา ก็จะส่งข้อมูลส่งต่อมานะครับอ่าอย่างเช่นครูนะครูอภิชาภานะครับอ่าอนุประถมทับหนึ่งหนึ่งทับสองอะไรอย่างเงี้ยเนาะวิชาก็เลือกวิชาได้หมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นบังคับนะครับแต่ถ้าเราแต่ถ้าในหน่วยงานของเราโรงเรียนของเราเนี่ยมันเป็นวิชาที่บังคับอยู่แล้วเราสามารถเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่สามารถที่จะ fill ข้อมูลไว้รอเลยไม่ต้องเลือกหรอกครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นลักษณะการรายงานการสอนโดยเฉพาะ ถ้าบอกว่าเป็นรูปเป็นลักษณะของเว็บระบบรายงานการสอนและรายงานการประชุมอะไรเงี้ยเอาตรงนั้นเราใส่ให้ตัวเลือกเกิดตัวเลือกได้ถูกไหมรายงานการประชุมก็ใส่รายละเอียดการประชุมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวเลือกตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ได้อะไรเงี้ยนะเป็นเป็น index เฉยๆนะได้เลยเนาะโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนาะในส่วนของ index แล้วก็ index หนึ่งนะท่านสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยตอนนี้ไม่ไม่น่าจะ error อะไรเนาะนะครับถ้าอาจารย์อ่ะลองผมลองผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูเนาะเปลี่ยนภาพตัวนี้เป็นภาพอื่นอ่าโอเค สมมติก่อนนะครับผมกลับมาตอนนี้ผมเพิ่มภาพเข้ามานะครับเพิ่มอัปโหลดไฟล์ผมสมมติว่าผมออกแบบ Canva เป็นเป็นปกสวยๆอ่าเป็นรูปแบบการรายงานสวยๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็เอาเป็นตัวอย่าง หรือเราจะเอาเป็นตัวอย่างการรายงานจริงๆก็ได้นะนะครับรายงานจริงๆแล้วเราก็ทำเป็นแคสอาร์เมกัสแคปมาแคปภาพมาแล้วก็ทำเป็นภาพออกมาตรงนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถจะได้เหมือนกันเนาะสมมติว่าผมเอาตัวนี้ไปนะครับสมมติผมเอาตัวนี้ไปเนาะชุบ วิธีเปลี่ยนภาพนะครับ เปลี่ยนภาพ ชึบมาแล้วนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่แชร์นะครับ มาที่แชร์แล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์เนาะนะเพื่อความแน่ใจเราจะดูว่ามันแชร์ทุกคนหรือยังแชร์เสร็จแล้วเราก็คัดลอกลิงก์ครับ แล้วก็เสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็มาวางใหม่ นะครับ วางใหม่ แล้วก็เอาเฉพาะ ไอ ดี นะครับ เอาเฉพาะ ไอ ดี ของเขาเนาะชึบนี่นะครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกโอเคนะ แล้วกลับมานะครับ กลับมาหน้าระบบนะครับ เรากลับมาหน้าระบบทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมตัวอย่างรายงานการสอนเราไปดูที่ว่าโค้ดอยู่ตรงไหนนะครับ โค้ดอยู่ในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเป็น index หนึ่งก่อน เอา index เฉยๆก่อนนะครับ โอเคแล้วครับ แล้วก็มา index ดูว่าในส่วนของโค้ดที่เป็นรูปแบบภาพภาพภาพที่เป็นรูปแบบรายงานการสอนนี่ครับ ตัวอย่างการสอนนะครับ อยู่หน้าอยู่บรรทัดที่ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ เอามาแทน ไอ ดี ตัวนี้เลยนะครับ ผมเป็นซึ่งตัวนี้เป็น ไอ แอล เอช สาม ไปแล้วนะครับ อืมวางชึ่ง ชึบนี่นะครับ โอเคครับผม บันทึกครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ปึ้ง ว่าง เปิดก็ไม่ใช่ว่าง <laughs> อ้าวยัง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  เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ อ่าถูกไหมตัวอย่างรายงานการสอนเอ๊น่าจะถูกเนาะอ่าลองอัปเดตไปเลยดีกว่าเนาะ อัปเดตไปเลยนะครับ ปึ้งชุบชุบอัปเดตไปเลย อืมจะเปลี่ยนไหมนะครับ เปลี่ยนไหมชุบ อ่า ตึง อ่าทำไมไม่เปลี่ยน ทำไมไม่เปลี่ยนครับ เออนั่นสิเดี๋ยวนะขอโทษครับตัวนี้มันตัวรายงานตัวมันเปลี่ยนอ่าไม่ใช่ปกหรือเปล่าเนี่ยนะครับขอขอเลื่อนดูนิดนึง เออ ชุบชุบ อืม report preview เดี๋ยวลองลองวางตรงนี้สิ ชึบ ทดสอบ ผมหลงผมหลงส้นแล้วผมเนี่ยนะ อ่า ชึบอ๋อขออภัยครับหลงส้นจริงๆด้วยนะครับ <laughs> โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปนิดนึงนะครับเรากลับไปนิดนึงนะครับไอตัวที่มันแสดงในส่วนของก็คือตรง show home นะครับตรง show home บรรทัดที่สามร้อยแปดสิบสองเนาะนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่จะมามาแทนในลักษณะก่อนตอน report preview นะครับ report preview ตรงที่เป็น พี ดี เอฟ อะเนาะลองดูแล้วกันนะสมมติถ้าผมปล่อยไว้อย่างนี้นะครับสมมติถ้าผมวางไว้อย่างนี้เลยเนาะโอเคนะครับโค้ดเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนจุดนี้เป็นจุดหลักกันแล้วกันนี่เห็นไหมครับมันก็จะมีตัวอย่างรายงานการสอนอยู่ตรงนี้อ่ะลองบันทึกดูนะครับแล้วก็มีแค่นี้แหละครับระบบนี้เนาะแล้วก็แจ้งเตือนเทเลแกรมแค่นั้นเองใช่ไหมครับชึบอ่าลืมใส่วันที่อ่าวันที่สิบเอ็ดถูกแล้วนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นรายวิชาอ่า โอเคครับทดสอบรายวิชานะครับอืมหนึ่งหนึ่งหนึ่งทดสอบสินะครับอ้าวตอนนี้ก็ไป รูปภาพการสอนนะครับอืม อ่าพอจะสั่งครูถ่ายรูปมาก็ได้ครับท่านสอนหัวข้ออะไรวันนี้อ่าก็จะเก็บเป็น Data เป็นฐานข้อมูลเป็น Database อยู่ในระบบของโรงเรียนของหน่วยงานใช่ไหมครับมันก็จะเก็บไว้ตลอดเลยว่าท่านสอนในหัวข้อนี้นะในส่วนการบันทึกรายงานการสอนนะครับมันก็จะถูกบันทึกไว้ตลอดท่านว่าท่านได้สอนแล้วในหัวข้อนี้วันนี้อะไรเงี้ยครับอ่ากดบันทึกครับกำลังสร้างไฟล์รายงานสอนเนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูว่ามันจะแจ้งเตือนทาง Telegram ไหมนะครับโอเคนะครับผมเปิด Telegram หรือเปล่าน่าจะเปิดอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับระบบ Apps Script ในลักษณะของการสร้าง พี ดี เอฟ ผ่านสไลด์เนี่ยนะครับมันเหมาะแก่การลักษณะการการ fill ข้อมูลการสร้าง พี ดี เอฟ แบบไม่ใช่คนมาลุมมาตุ้มครั้งเดียวอะนะครับแบบใช้เป็นช่วงๆใช้เป็นวันๆแล้วแต่ใครจะมาใช้บริการอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการสอบปุ้มอะไรเงี้ยเนาะมันอย่างนั้นมันจะเป็นลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นลักษณะของตัวนี้ก็น่าจะไม่เหมาะในการทำพร้อมกัน สองถึงสามร้อย คนอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะครับเราก็ได้มาแล้วรายงานการสอนโอเคไหมเออตามนั้นเลยนะครับครูดมห้องอนุบาลสองวิชา ซี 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 รายละเอียดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็จะรายงานมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของ Telegram แจ้งมาเปล่านะครับในส่วนของ Telegram ก็แจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับโอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งไปทางอีเมลแจ้งครูด้วยแล้วก็บันทึกการสอนก็จะถูกจัดเก็บอยู่ในโฟลเดอร์นะครับในโฟลเดอร์ของไฟล์แต่ละไฟล์โฟลเดอร์ พี ดี เอฟ ใช่ไหมนี่นะครับครูนุบาอูดูคุณครูโรงพยาบาลสองรายงานวันนี้นะครับวันที่เวลา สิบห้านาฬิกาโอเคไหมนะครับแต่ท่านจะต้องการใส่วันที่ด้วยท่านก็ต้องมาปรับเพิ่มในโค้ดในส่วนของการสร้างรหัสตรงนี้นะครับไม่ใช่การสร้างรหัสเนาะการสร้าง พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับใส่วันที่เข้าไปนะครับตรงชื่อก่อนชื่อนี่แหละเราสามารถใส่วันที่เป็น file name ได้นะครับเพื่อจะให้ระบุว่างานงานนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ รายงานการสอนเท่าไหร่แต่โดยปกติแล้วในส่วนของ พี ดี เอฟ เนี่ยมันก็จะมันก็จะบอกอยู่แล้วครับว่างานนี้บันทึกวันไหนนะครับรายงานโดย detail อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้ไหมนะครับมีตัวอื่นที่เป็นพิสดารไหมแต่ว่ากว่าจะได้แบบนี้มานะครับไม่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ กว่าจะได้แบบนี้มาไม่ได้ง่ายเลยนะกว่าจะได้แบบลักษณะของอ่า ซี เอส Tailwind มาเนี่ยก็แหมนะครับกว่าจะปรับหน้ากว่าจะกลับไปกว่าจะ ในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับก็โหลดไปได้ใช้งานได้เลยนะครับเป็นลักษณะของการไปทำแบบฟอร์มอันนี้ผมก็จะเอาตัวนี้แหละไปทำแบบฟอร์มนะครับโดยปกติแล้วผมทำตัวหนึ่งนะนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนละผมจะเอาตัวนี้แหละไปทำแบบฟอร์มของงานบัณฑิตศึกษานะครับแต่ละแบบฟอร์มนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอามาใส่ในในรวมกันทั้งสามแบบฟอร์มก็ได้นะแต่ว่าเราจะมีหน้าเพจหลักเพจหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมีเพจหลักเพจหนึ่งเป็นเพจระบบคำร้องของงานบัณฑิตแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับมีมีไอคอนมีไอคอนแล้วก็มี button มี button แต่ละตัวแต่ละตัวบอกว่าคำร้องนู้นคำร้องนี้เปิดมาปุ๊บก็จะสลับมาหน้านี้สลับมาหน้านี้เลยแต่ละคำร้องแยกกันแบบนั้นก็ดีกว่านะครับโอเคไหมน่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำในเรื่องของ ระบบบันทึกค่าลงทะเบียนของของเด็กเนาะอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับโค้ดตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอเคสวัสดีครับผม